โอ้โห เฮ้ย ผมกล้ารูดได้มั่นใจเลยอะ นี่ความเร็วแบบไอ้นี่นะ ไม่ได้สูงนะ รู้สึกเลยว่าขับแบบคุมง่ายเลย พอเวลาเจอทางอะไรอย่างเงี้ยคุมง่ายมาก คือถ้าเกิดคนจะบอกว่ามันคือสวิฟยกสูงใช่ไหม ผมใช้คำว่าคล้ายคลึง แต่สิ่งที่ต่างจากสวิฟคือการเก็บรอยต่อนุ่มกว่า จุดที่คุณต้องรับให้ได้อย่างหนึ่งคือพลังของตัวเนี้ยมันเกิดมาไม่ได้เน้นแรงนะ ตัวรถเนี่ยน่าจะเน้นในเรื่องของการขับขี่มากกว่า สำหรับ Suzuki Fronx ในวันนี้เนี่ยเรามากันที่ประเทศลาวนะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยจริงๆเราคงจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรแล้ว เพราะเราเคยนำเสนอในช่วงเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นใครที่อยากจะรู้ในเรื่องของรายละเอียดตัวรถนะครับ พาไปดูเชิงลึกเนี่ยว่าเป็นอย่างไรก็สามารถไปดูคลิปในช่วงเปิดตัวได้นั่นเอง เราขอสรุปสเปคนะครับ ในเวอร์ชันประเทศไทยจะมี สอง ขุมพลังนั่นก็คือเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร เค สิบห้า บี ตัวนี้จะเป็นเบนซินเพียวๆเลยนะครับ พละกำลังจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้าประกบกับเกียร์ออโต้ สี่ สปีด และอีกหนึ่งรุ่นเป็น เค สิบห้า ซี Smart Hybrid นะครับ เขาจะมีมอเตอร์ ไอ เอส จี และแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ซึ่งติดตั้งอยู่ใต้เบาะคู่หน้านั่นเองนะครับ พละกำลังรวมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง แรงม้านะครับ ประกบกับเกียร์ออโต้ หก สปีด นั่นเองนะครับ เอาละ มาลองขับ Suzuki Fronx กับรูปแบบถนนไม่ปกติ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ทิตินะครับ
ครับ
ยื่นหน้า ยื่นหน้ามาได้แล้วพี่
อื
<laughs> เฮ้
มอ่า
จาก Car All Style ผมพูดถูกใช่ไหม Car All Style นี่
ถูกเป๊ะเลยครับ All Style วันนี้เรามาขับนอกจากทางเรียบทางซูเปอร์ไฮเวย์ในลาวทางด่วนแล้ว
ใช่
ยังมาเจอ dirt road ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับซึ่งจริงๆแล้วตลอดทริปของการขับในวันนี้เนี่ย
ครับ
เส้นทางของประเทศลาวเนี่ย ต้องใช้คำว่าไฮเวย์มันก็เรียบยาวๆนะแต่ว่าพอเป็นถนนชุมชนเนี่ย
อ่า
มันก็จะมีลักษณะที่ว่าเรียบสักประมาณ ถ้านับเป็นวินาทีอะเรียบสักประมาณ สิบ วิแล้วจะเจอทางขรุขระ
ผมผมมองว่ามันเป็นลักษณะของถนนซ่อมสร้างอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นบ้านเรานะ
ใช่ครับ
จะต้องตั้งสามเหลี่ยมตั้งอะไรให้รู้ว่าตรงเนี้ยทางกำลังจะซ่อมแต่ของเขาเนี่ยคือทางปกติ
ใช่จริงๆแล้วเนี่ย
เอ่อ ไม่ได้รับการบำรุงรักษาเนาะ
ด้วยความ ใช่ บวกกับว่าเส้นทางที่เราวิ่งกันเนี่ย มันเป็นเส้นทางที่ อันนี้เท่าที่พี่เคนเขาก็เล่ามาว่า
อืม
มันเป็นเส้นทางที่ถ้าขับขับขับไปถึงขับไกลๆเนี่ยเหมือนแบบว่าถ้าขับเลยไปอีกเนี่ยมันจะไปถึงชายแดนจีน มันเป็นเส้นทางขนส่ง
อืม ก็ขึ้นเหนือกันไปอะนะ
ใช่เราอยู่ในส่วนที่เรียกว่าเป็นลาวตอนเหนือ
อ่า ภาค
อ่า
ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างของประเทศลาว
ใช่ ใช่
อ่า
นะเดี๋ยวลองดูกับรถ B S U V Smart Hybrid นะครับ เป็น Mild Hybrid มีแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ อยู่ใต้เบาะ ดูในเรื่องของพละกำลัง ว่าเป็นอย่างไรกับเส้นทางที่ น่าจะเรียกได้ว่าวาไรตี้สุด แล้วว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมขับบนถนนที่เรียกว่า เป็นถนนที่ต้องวิ่งเลนขวา ผมต้องจูนสติตัวเองก่อนว่า <laughs> ผม
จะจะข้ามถนนเนี่ยต้องมองซ้าย
อ่า
อ่า
โอเค ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
อ่าต้องมองซ้ายครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายชิดขวา
ใช่
เลี้ยวขวาก็ชิดขวา
ใช่ ต้องจูนต้องจูนตัวเองเลย
นี่จากปกติเขาจะเป็นพวงมาลัยซ้ายกัน แต่เราเนี่ยเอารถเมืองไทยเข้ามารถเมืองไทยมันก็จะพวงมาลัยขวา
ใช่ ใช่
อ่า
ตอนเนี้ยผมขับในความเร็วที่ไม่ได้สูงมากนะ ความเร็วก็ประมาณสัก สี่สิบ ได้
ก็ในเมือง
รถก็ก็เป็นความเร็วในเมือง ผมก็รู้สึกว่าเออรถมันก็โอเคนะ มันก็คุมง่าย แล้วก็การเก็บแรงสะเทือน โดยเฉพาะช่วงรอยต่อพื้นถนนเนี่ย
เออ
ผมว่าไม่ได้เด้ง
อันอันนี้
ไม่ได้ดีดเกิน
อันนี้ผมเห็นด้วยในเรื่องเนี่ยจุดเด่นของเขานะฮะเนี่ย
เนี่ย
แล้วผ่านผ่านรอยต่อถนนผ่านหลุม เออ รู้สึกว่ามันมันการเก็บอาการน่ะ
ใช่
ช่วงล่างมันเก็บอาการได้ดี
เก็บเก็บเก็บได้ดีมากอย่างวันเนี้ยผมนั่งหลังตลอดเลย
อืม อ่า ครับ
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยนั่งสบายนะ นั่งผ่านมาร้อยโลรู้สึกเลยว่าเฮ้ยดี แล้วพอพี่โค้ชพี่เคนเขาบอกว่านี่คือช่วงล่าง torsion beam ผมรู้สึกว่าเฮ้ย torsion beam เซ็ตได้ดีนะ
เดี๋ยวนี้รถในคลาสนี้นะ ส่วนใหญ่จะเป็น torsion beam หมดแล้ว แล้วก็พัฒนาได้ดี
อ่า ใช่
หลาย ๆ แบรนด์ไม่ใช่เฉพาะซูซูกินะ เราเราต้องเข้าใจว่า เฮ้ย มันดีดีขึ้นไปเรื่อย ๆ กว่าเมื่อก่อนเยอะ
ใช่
สำหรับ torsion beam
เรื่องช่วงล่างนี้เอาจริง ๆ แล้วต้องต้องยอมรับเลยว่าทำมาดี คือถ้าเกิดคนจะบอกว่า มันคือสวิฟยกสูงใช่ไหม ผมใช้คำว่าคล้ายคลึง แต่สิ่งที่ต่างจากสวิฟคือการเก็บรอยต่อนุ่มกว่า คันนี้จะนุ่มกว่าชัดเจน แล้วก็เนี่ย ตัวรถเนี่ยคล่องแคล่วมาก ฐานล้อ สามจุดเก้า เมตร ตัวรถเนี่ยสี่ถ้าจะไม่ผิด สี่จุดสาม ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โห โอ้โห
<laughs>
สิ่งที่ผมอยากจะลองเลยก็คือถ้าเจอหลุมแล้ว แล้วใช้ให้ให้ล้อมันหมุนฟรึดเนี่ยจะยังไง
คิดว่าระบบช่วยเหลืออิเล็กทรอนิกส์มันก็คงจะเข้ามาแทรกแซงนะ
ใช่
จังหวะถ้าเกิดว่าเกิดมีล้อสลิปขึ้นมาฮะ
จริงๆต้องบอกแบบนี้ว่าตัวรถเนี่ย อันนี้ถ้าตีเป็นเป็นเป็นหน่วยเซนติเมตร ตัวนี้มันสูงจากถ้าวัดจากพื้นใต้ท้องรถราบๆเนี่ย สิบเจ็ด เซน
Ground clearance เนี่ยนะ
ground clearance ใช่ ก็คือถ้าตีเป็นเลขตามสเปคบนกระดาษหลังโบชัวเนี่ยเป็น
อ่า
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตร
ไม่เยอะนะ
ไม่ได้สูงมาก
ไม่ได้สูงนะ ถ้าเรามามองดูรถคลาสเนี้ยนะ
อืม
บางรุ่นบางยี่ห้อ สองร้อย นะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า อันเนี้ย แต่ว่าเฮ้ยทรงมันก็ดูแล้วก็พอดิบพอดี ผมว่ามันก็เน้นใช้งานในเมืองเป็นหลักแหละ
ใช่ เฮ้ย ผมประทับใจ
เนี่ยเนี่ย
อันนี้ดี
เรากำลังรูดทางลูกรังที่มีกรวดหินลอยอยู่นะฮะ
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ผมกล้ารูดได้มั่นใจเลยอะ นี่ความเร็วแบบ ไอ้นี่นะ ไม่ได้สูงนะ ความเร็วแบบทั่วๆไป
อ่า เนี่ย
เฮ้ย ดีดี
สิ่งสิ่งที่เรารับรู้ก็คือการการ มีทางลักษณะนี้ให้ให้ได้ลองด้วย
ตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมซูซูกิถึงต้องมามาขับกันไกลถึงลาว
อืม
ตอนนี้ผมเข้าใจละ เพราะเขาต้องการให้เห็นว่าจริงๆรถทรงเนี่ยมันไม่ได้เอาไว้แค่ขับในเมืองอย่างเดียว กลุ่มลูกค้าซูซูกิโดยส่วนใหญ่ก็เป็นต่างจังหวัด
อืม
ซึ่งแน่นอนต่างจังหวัดจะเจอสภาพถนนที่มีลักษณะคล้ายประมาณนี้ อ่า ไม่ได้บอกว่ามันเป๊ะหรือว่าอะไรนะ
ก็ก็ไม่ต้องหวั่นไหวเท่ากับรถเก๋ง
ใช่ใช
หรือรถยน่ ต์นั่ง
ใช
อ่า อุ่น่ ใจอีกนิดนึงนะ
อุ่นใจอุ่นใจขึ้น
เออ
เนี่ยเจอถนนอะไร โอ้โหเจอหลุมใหญ่ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเจอหลุมใหญ่ๆเนี่ย
อ่ะ
คือย้ำเสมอนะว่ารถมันสูง สิบเจ็ด เซน
<chuckles>
ระวังนิดนึง เดี๋ยวพื้นเพิ้นอะไรมันก็ไปขูด โดนทรงโดนสีก็
มันก็มีความเสียหายได้อ่า
ลองกรีดใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าคิดว่าหลายคนที่ซื้อก็คงจะแบบ อืม ไปเติมความสูงสักนิดนึงอะไรอย่างนี้
โอ้ นี่นะ ถ้าขาลุยหน่อย เปลี่ยนล้อยางอีกสักหน่อยนะเอ้ย
ใช่
มันจะ
โอ้โห
มันจะ มันจะดู ดูเข้มขึ้นด้วย
ใช่
แล้วก็จะได้เรื่องของสมรรถนะในการลุยเพิ่มขึ้น อันนั้นก็แล้ว แล้วแต่ที่จะเอาไป ตามความชอบของตัวเองไป
จังหวะที่ลูดแล้วมันเจอพวกสันคมๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันนุ่ม คมคือในที่นี้คือถ้าเจอพวกที่มันเป็นลักษณะที่พื้นมันจะแหลมๆ หรือถ้านึกให้เห็นภาพที่สุดอะประมาณว่าเนินหลังเต่าที่มันจะเนินสูงหน่อย
อืม ร้อย
แล้วเราวิ่งในความเร็วที่สูงขึ้น
อ่าฮะ
เฮ้ยได้ โอ้ อ่า พอหลุมลึกขึ้นมันอาจจะมีความกระแทกกระทัน อันนี้เป็นปกติ แต่ถามว่าความนุ่มยังมีอยู่ไหม มี ยังมีอยู่
ผมอาจจะผมคิดว่าด้วยยางด้วยนะ
ใช่
หนึ่งเก้าห้าหกสิบ
แก้มหนานะ
เออ เขา เขาเซตมาให้ เอ่อ ซีรีส์ของยางเนี่ยช่วยเรื่องความนุ่มนวลด้วย
โอ้โห โอ้โห เอาเรื่อง
กล้ารูดนะ พอรู้ว่ารถมันไม่กระเด้งกระดอน
พอมันไปได้เนี่ย โอ้โห ไปได้เต็มที่เลย รู้สึกเลยว่าผมเคยขับ เอ็กซ์ แอล เซเว่น
อืมอืม
รู้สึกว่า ไอเนี้ยไปแล้วรู้สึกนุ่ม <laughs> สนนิดนึง
มัน มันก็ไม่ใช่อยู่เฉพาะบนทางได้แหละ ไหล่ทางก็พอไหว
ใช่
อ่า บางทีเกิดฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจเราอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ทำให้เราอุ่นใจมากกว่ารถยนต์นั่งอย่างที่ผมบอก
เนี่ยเวลาเจอหลุมมันมันมันเก็บได้ดีเลย โอ้ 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 เก็บได้ดีเลย รู้สึกเลยว่าขับแบบคุมง่ายเลย พอเวลาเจอทางอะไรอย่างเงี้ยคุมง่ายมาก ไอ้นี่เป็นตัวรองท็อป รู้สึกว่าจะเป็นตัวรองท็อป แล้วก็
จี แอล เอ็กซ์ นะ
อ่า จี แอล เอ็กซ์ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเจ็ดสี่เก้า หรือเปล่านะ ตอนเจ็ดสี่เก้า เจ็ดห้าเก้าโดยประมาณนี้แหละ เพราะส่วนต่างส่วนต่างของตัว ตัว จีแอลเอ็กซ์
ตัวท็อป
กับกับ จี แอล เอ็กซ์ Plus เนี่ยมันประมาณ สี่ห้าหมื่น
อือฮึ
โอ้ ถ้าเป็นถ้าคุณมองว่าเป็นรถใช้งานอ่ะ คุณไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของ ความทันสมัยความ ต้องมีออปชั่น เอ ดี เอ เอส อะไรพวกนี้ จี แอล เอ็กซ์ ก็น่าสนใจนะ โอ้โห โอ้โห เจอดอกใหญ่เข้าไปก็โอ้โหร้องอู้หูอู้หูเลยตอนนี้ ว้า เหอ ทางเป็น
ไม่มีสวนไม่มีสวน
<laughs> ทางเป็นลักษณะอินนี้ยาวๆพี่ทิติขับมาจาก
อ่า ครับ
จากเวียงจันทร์แล้วมาถึงวังเวียงเลยใช่ไหมพี่หรือว่าพี่เป็นคนนั่งอยู่อ่ะ
ผมขับ ขับ step สองจาก rest area แล้วก็เข้ามาที่วังเวียงเนี่ยครับ
อ๋อ เป็นไงบ้างครับในเส้นทางน่าจะมีราวๆหกสิบถึงเจ็ดสิบโลจากจาก
อ่าฮะ
rest area เข้ามาวังเวียง
ก็ ถ้าบน on road บนบนทางด่วนของลาวเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าเอ้ย รถหนึ่งการเก็บเสียง มันทำได้ได้ประมาณหนึ่งไม่ไม่ขี้เหร่ในในรถในในคลาสเดียวกันแต่เรื่องของของ ความ firm จริงๆแล้วความเร็วสูงสุดเขาเขากำหนดไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเราก็แอบเลยกันไป
อืม <laughs>
<laughs> พอพ้นกล้องก็ก็ต่างคนต่างไปก็ต้องไปนะฮะ
ฮะ
ก็เราก็ยังไปได้อย่างมั่นใจ
ฮะ
แล้วก็กำลังเครื่องนะครับก็เรียกก็มีมาให้ใช้นะครับแล้วก็ เอ่อเรื่องของการชาร์จแบตกลับไปที่แบตเตอรี่อ่าเวลาเรายกคันเร่งขึ้นเนี่ยมันก็เชิญพลังงานกลับไปนะ
อืม
เออเพราะเราก็ดูด้วยผมขับมาเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่สิบหกกิโลเมตรต่อลิตร
อืม
ก็ดูด้วยเรื่อง consumption
ก็ถือว่าก็ถือว่าประหยัดนะสิบหกโลลิตร
นั่งกันสามคนแล้วก็ขับกันอย่างที่
โอ้โหโอ้โห
ที่มาด้วยกันนะฮะ
ขออภัยตะกี้มันหลุมมันใหญ่เกินไปครับ <laughs> ต้องหลบนิดนึง
เอาหลบหลบก็ได้เรื่อง handling
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่รู้สึกเลยว่า มันเหมือนมันอารมณ์เหมือน Swift คือคือ Swift ในที่นี้เนี่ยคือในเรื่องของการขับขี่เนี่ยคือ handling ดีมาก
อืม
การการ control เรื่องพวงมาลัยน้ำหนักอะไรต่างๆรู้สึกว่าดู smooth และ smooth กว่า Swift Swift มันจะมีความแบบว่า หนักๆกลางเวลาเราหักอย่างเงี้ย มันจะหนักๆกลางหน่อย
ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วแล้วก็จูนมาให้
ใช่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้ว
match กับลักษณะของตัวรถแบบนี้ผมว่า
ใช่ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ทางดีๆเราไม่ยอมไปนะครับเราจะไปทางที่แบบว่า
อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ฮะ ทางดีๆมีก็ไม่ไป
<laughs>
<laughs> ดูเรื่องธรรมดาเออ
นี่ ไปได้ไปได้
ก็มันไปได้ไง
ไปได้ ต้องให้พี่ทิติแบบกดเลย กดเลยพี่รีบถ่ายเลย
โหดจริงโหดจริงนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อื้อต้องยืดตัวได้หนึ่งกลัวกลัวหัวจะไปโขกกล้อง โอ้โห ไปได้สบาย แต่หลายคนก็คงจะคงจะมีคำถามเรื่อง Mild Hybrid เพราะหลายคนก็จะผมจะใช้คำว่าสบประมาทได้ไหมก็ได้นะ เพราะหลายคนรู้สึกว่าว่า Mild Hybrid ทำไมต้องเอา Mild Hybrid มา ทำไมไม่เอา Full Hybrid มาเลยล่ะ ซึ่งผมว่า Suzuki คงมองเรื่องของการใช้งานในระยะยาว เพราะว่าค่าบำรุงรักษาเราก็ต้องยอมรับว่าเป็นจุดเด่นของ Suzuki เลยก็ว่าได้ เขาทำมาในลักษณะที่ว่าคนที่เป็นเจ้าของสามารถใช้งานได้ยาว แล้วก็อุ่นใจสบายใจ
อืม
ตรงนี้มันก็เป็นจุดเด่นของของ Suzuki เลยก็ว่าได้ ถามว่าโอเค ถ้าเกิดเอา Full Hybrid มามันได้ไหมจริงๆมันได้ แต่ในเชิงของการบำรุงรักษา ก็ต้องก็ต้องพูดกันตรงๆว่ามันก็แพงขึ้น มันหลีกเลี่ยงไม่ได้
อันนี้มันก็เป็นไปตามตามกลไกของของอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นนะครับทั้งตัวแบตเตอรี่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ทั้งตัวอินเวอร์เตอร์มอเตอร์เขาจะมากันชุดใหญ่ฮะ แต่ Mild Hybrid เนี่ยเขาใช้ตัวตัว generator
อ่า
เป็นเป็นตัวมอเตอร์ด้วย คือทำสองอย่างเลย
อืม อืม
นะฮะ แล้วก็มีแบตลูกเล็กๆ หนักสักประมาณ เจ็ดถึงสิบ โลเนี่ย อยู่ใต้เบาะคนนั่ง
อ่า
ใต้เบาะผมเนี่ยนะฮะ
อ่า
มันก็เรียกว่าชิ้นส่วนที่เพิ่มขึ้นมาน้ำหนักมันก็ไม่ได้มาก และราคามันก็ไม่สูง
ครับ อืม
การบำรุงรักษาก็ไม่ต้องมีการเพิ่มเติมแต่อย่างใด
อืม
ซึ่งตัวนี้ถ้ากังวลเขามี Fronx Worry Free
อ่า
อันนี้ซื้อเพิ่มนะครับ สองหมื่น กว่าบาท ก็จะขยายเวลาการรับประกันเพิ่มเติมไปอีก
ซึ่งซึ่งไอตัวตัว Worry Free เนี่ย เอาง่ายๆคุณซื้อเพิ่มนะ
อืม
อยู่ได้ยาวเลย เจ็ด ปี คือคุณแค่ขับอะแล้วคุณต้องเข้าศูนย์ตามตามระยะที่เขาเขาเขานัดด้วยนะ
ตามระยะ การเช็ค อืม
จะบอกว่า เอ้ย Worry Free เอ้ย เราไม่ต้องเข้าศูนย์ต้องเข้านะ มันจะได้อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันอยู่ คือวันเนี้ยผ่านเส้นทางที่เป็นถนนแบบถนนปกติประมาณสัก ห้า วิ แล้วก็อีกประมาณ ยี่สิบ วินี่ก็จะเป็นทางขรุขระก็นี่แหละครับ มันก็จะเป็นสไตล์ทาง
ทางที่เราวิ่งมาเนี่ย จริงๆมันเป็นรูทที่เขาใช้ในในการท่องเที่ยวในรูปแบบของการขับรถบักกี้ด้วยนะ
ใช่
เออเนี่ยเรากำลังสวนอยู่กับกระบวนนักท่องเที่ยวที่ใช้รถบักกี้อะนะฮะ ที่เขามีให้ให้เช่า
อ่า
อ่า แต่
โอ้โห
ฟรองก์ก็มากับเขาด้วย
ใช่
ครับ เราขับเคลื่อนสองล้อหน้าเนาะ
ใช่ครับ แล้วเราต้องค่อยๆไป
อ่า
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็
เดี๋ยวเขาจะเดือดร้อน
ใช่ครับใช่
อ่า
อ่า เราก็ต้อง อ่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันที่ถ่ายทำคลิปนี้คือวันแรกของทริป
ครับ
Fronx ที่ที่ลาวนะครับ
อืม
แต่จากที่ได้สัมผัสแล้วรู้สึกว่า โอ้ เป็นรถที่ทำช่วงล่างได้ดี ดีเลย เทียบกับ b-suv ในท้องตลาดอย่างเอ่อ Toyota yaris cross นะครับ Mitsubishi X-Force Nissan Kicks โอ้ยนี่เรื่องช่วงล่างไอ้นี่เด่นเลย เด่นแล้วก็สู้สู้ได้แบบว่าสู้กับเพื่อนร่วมสัญชาติได้ได้แบบว่า ได้ไม่แพ้ใคร
ที่เราพูดมานี่แบรนด์ญี่ปุ่นหมดเลยนะ
แบรนด์ญี่ปุ่นหมดเลย
อ่า
ส่วนแบรนด์จีนถามว่าเป็นอย่างไรผมว่าแบรนด์จีน ผมใช้คำว่าแบรนด์จีนจะไปเน้นนุ่ม
อ่า
และนุ่มบางทีอาจจะนุ่มจนโยนก็มีนุ่มจนโคลงก็มี
อ่า
อ่าซึ่งตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่า Fronx เนี่ยเซ็ตช่วงล่างมาได้ได้ดีกว่า แล้วก็คุมรถดูง่ายธรรมชาติกว่าด้วย โอ้โห ทางนี้ใช้ได้เลย เผลอๆตอนนี้คลิปนี้เนี่ยน่าจะแยกอีกคลิปหนึ่งเลย
เออเออ
<laughs> สัมผัสแรกก่อนนี่เราวิ่งกันเนี่ยในเส้นทางที่เรียกว่าเป็นเส้นทางขรุขระ พอสมควรนะครับของ Suzuki Fronx นั่นเอง ตัวนี้ หนึ่งร้อยหนึ่ง แรงม้านะครับ เป็น Smart Hybrid ก็คือเป็น Mild Hybrid มีมอเตอร์ ไอ เอส จี นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ที่ติดตั้งอยู่ใต้เบาะ ฝั่งคู่หน้า
อ่า
อ่าโดยเฉพาะ
ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า
ฝั่งผู้โดยสาร ซึ่งตำแหน่งจะคล้ายกับตัว เอ็กซ์ แอล เซเว่น อ่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีตัว Smart Hybrid เนี่ยก็จะยกมาจากตัวอ่า Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid เนี่ยแหละที่จำหน่ายในบ้านเราณปัจจุบันนี้นะครับ แต่ก็มีการปรับเซตในหลาย ๆ อย่างนะครับ แพลตฟอร์มก็ยังเป็น Heartect ซึ่งก็เป็นแบบเดียวกับที่อยู่ใน Suzuki Swift นะครับ แล้วก็เทคโนโลยี Heartect นี้ก็ยังคงถูกต่อยอดไปในรถหลาย ๆ รุ่นอยู่ แล้วก็นี่เป็น Suzuki รุ่นแรกที่มี ชุด ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ก็คือ เอ ดี เอ เอส ซึ่ง Suzuki เรียกว่า Suzuki Safety Support นั่นเอง ก็ให้มาแบบครบครัน แบบชนิดที่ว่า โอ้โห
สิบสิบสองฟังก์ชันนะ
เยอะมาก
<chuckles>
จำยังไม่หมดเลย แต่ว่า basic พื้นฐาน ของระบบ เอ ดี เอ เอส มี เหมือนกับแบรนด์จีนเลย
เออ
พวกเตือนกันชนด้านหน้าช่วยเบรกอัตโนมัติ เตือนมุมอับด้านข้าง ขนาดถอยหลังก็มีให้ เตือนออกนอกเลน มีประคองรถให้อยู่ในเลน และดึงพวงมาลัยกลับอัตโนมัติมีมาให้
เออ
Adaptive Cruise Control ก็มีมาให้
ติดติดอยู่นิด
ครับ
blind spot มีไหมเออ
เห็นแวบๆว่ามีนะ ตอนผมนั่งฟังบรรยายเมื่อเช้ามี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 
มันมันเป็นของที่ต้องใช้นะผมว่าปัจจุบันเนี้ย
ใช่ โอ้โห นี่เราไปตามเส้นทางที่เขาวางรูทไว้ โอ้ยเพลินมากเลย
<chuckles> พลิ้วเลยนะฮะ
พริ้วพริ้วจริง โอ้โห
อ่า
เห็นพี่เห็นพี่คันเบอร์เจ็ดเนี่ย <laughs> ชิดชิดขวาผมก็จะชิดตามแล้วเนี่ยตอนนี้ แต่คันนี้เป็นตัวรองท็อปมันจะไม่มีตัว เอ ดี เอ เอส อันนี้เสียดายนิดนึง แต่ไม่เป็นไร
อืม
ถ้าเป็นคนที่ใช้งานทั่วไปผมว่าเขา happy คืออย่าง จี แอล เอ็กซ์ อ่ะอาจจะอาจจะประเมินด้วยตัวเองด้วยแหละ คิดว่า จี แอล เอ็กซ์ อาจจะเหมาะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัด
อืม
เออ ลูกค้าต่างจังหวัดซึ่งไม่ได้ต้องการ เอ ดี เอ เอส อย่างที่บอกไป เอ ดี เอ เอสหรือ
อ่าฮะ
option อะไรที่มันแบบ เวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้น
ถ้ารับได้ไม่เดือดร้อนอะไรก็ดีนะฮะ
ใช่ครับ
มีอะมันก็ดีแน่นอนแหละมีดีกว่าไม่มี
ใช่ใช่
อ่า
ก็เลยมองว่าอ่ะส่วนต่าง ห้าหมื่น จาก จีแอล
อืม
เอ็กซ์ Plus ไม่ได้ซีเรียสก็ จี แอล เอ็กซ์ ก็ได้
อืม
นั่นเองโหแต่ในความเร็วนี่คือความเร็วแบบความเร็ววิ่งในเมืองนะ แบบ
สี่สิบหกสิบ ประมาณนี้ก็รู้สึกว่าก็เอ้ยใช้ได้นะ
อ่า
แต่ต้องบอกแบบนี้นะครับ จุดที่คุณต้องรับให้ได้อย่างหนึ่งคือขุมพลังของตัวเนี้ยมันเกิดมาไม่ได้เน้นแรงนะ
ไม่ได้กดแล้วจะพุ่งปีดปานนะ
ใช่ใช่ใช่
บางจังหวะที่ผมขับมา on road เนี่ย ผมอาจจะต้องใช้ paddle shift
อ่า
ลดเกียร์ลงมาด้วยซ้ำ
ใช่ใช่
อันนี้ก็พูดกันตามตรงนะฮะ ในจังหวะที่เราต้อง ต้องเร่งแซง ต้อง ต้องเข้า เรียกว่าให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปได้เนี่ย ก็อาจจะต้องมีใช้ paddle shift ช่วย แต่เขาก็มีมาให้
ตัวรถเนี่ยน่าจะเน้นในเรื่องของ การขับขี่มากกว่า เน้นความคล่องตัวในการใช้งาน ในเรื่องสมรรถนะอาจจะไม่ใช่เป็นข้ออ่าจุดจุดขายหลัก
จุดขายหลัก
แต่สิ่งที่ Suzuki Fronx พยายามมอบก็คือเรื่องของความสนุกในการขับ ความสนุกในการขับก็คือความมั่นใจในการควบคุมรถ ซึ่งอันนี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าเออ มันควบคุมได้ดังใจจริง
นี่นี่มันไปเบียดกับเพื่อนๆแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์หนึ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะ
คือ
Mazda
เออใช่ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ปะ
เออ
ซี เอ็กซ์ สาม ผมรู้สึกว่าฐานล้อเขายาวกว่าด้วยถูกไหมพี่ทิติ
ก็ใกล้เคียงกันมากที่สุดอ่ะ อ่ะถ้าถ้าเป็นไซส์เป็นลักษณะแล้วกันนะ
อืม อือฮึ
แล้วก็ยังเป็นรถที่ก็เน้นความสนุกในการขับขี่
แต่
อ่า
ต้องยอมรับว่าถ้าคุณจะเอาความสบายด้วย
อ่า
กลายเป็นว่าคันเนี้ยจะได้ในเรื่องของความสบาย
อ่า มีความ comfort
ใช่
มากกว่า
มีความ comfort มากกว่า Mazda แต่ Mazda ไม่ได้แปลไม่ได้แบบ โอ้
มันว่าเขาเน้นพรีเมียมแล้วก็เฉียบคม
ใช่
อ่า จุดของเขาอ่ะ
แล้วก็พื้นที่ห้องโดยสาร
อ่า
ผมว่าพื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยพอๆกัน อาจ
ใช่ สูสี สูสี
สูสีสูสีอยู่
อ่า
คลิกอาจจะได้ในเรื่องของความเป็น
กึ่งไฟฟ้าชัดเจน
ระบบ อ่ากึ่งกึ่งไฟฟ้าชัดเจน ซึ่งในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ย โอ้โห คลิกได้เปรียบเลย
อ่า
นี่ความเร็วเราก็พอไปได้ประมาณหนึ่งครับ
แล้วคิดก็ก็จะเน้นค่อนข้างสปอร์ตเลยนะ
อือฮึ
ล้อยางอะไรต่างๆ ก็จะเห็นภาพว่า
ใช่
เออ เน้น เน้นสไตล์สปอร์ต
อุ้ยวิวสวยมาก
เนื่องจากบรรยากาศด้วยอ่ะ มันมีหมอก ม
โอ้โห
ี ขุนเขา
ผมมองนานไม่ได้ <laughs> ผมต้องมองถนน <laughs> ถึงจุดเปลี่ยนคนขับเรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นสัมผัสแรกนะครับ ผ่านเส้นทางถนนที่ หลากหลายมากๆนะครับ กับ Suzuki Fronx นะครับ
สำหรับผมเนี่ยมีความคิดเห็นประเด็นเดียวกับ น้องหนาวก็คือเรื่องของช่วงล่าง ผมว่าทีเด็ดของเจ้า
อ่า
Suzuki Fronx เนี่ยกลับกลายเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ใช่ และเป็นสิ่งที่ต้องไปลองด้วยตัวเอง
อ่า นะครับ ก็ ก็ถ้าสนใจ โชว์รูม แปดสิบหก แห่งทั่วประเทศ ซูซูกิก็ไปลองดู
ไปลองกันดูนะครับสำหรับ
อ่า
Suzuki Fronx นะครับ ฝากกดติดตามช่อง Car All Style ด้วยนะครับ
ฝากจิ้มทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม
อ่าฝากด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสำหรับ Carsideteam ในคลิปนี้ เดี๋ยวไปเจอกันใน part ของการขับ Fronx แบบเต็มๆ ในเส้นทางไฮเวย์ที่ประเทศลาว ไปดูกันว่าการขับขี่นั้นเป็นอย่างไร เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณอาทิติด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม